ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เราไปกินด้วยกันอีกนะ เออ ได้ดิ โอเค เอ้าแพม ว้าย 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 เอ้าแพม ยืนหัวเราะทำไม มาช่วยฉันหน่อยดิ
โอ๊ย แก มันดึงไม่ออกแล้วแหละ
โอ๊ย แล้วใครมันมาแกล้งฉันวะเนี่ย
รองเท้าครับ รองเท้า สวยๆ ทุกคู่เลยนะ มาอุดหนุนได้นะครับ
เพิ่งซื้อมาด้วย
แก ซื้อใหม่เถอะ ฉันว่ามันดึงไม่ออกแล้วแหละ
เออ เออ
รองเท้าครับ รองเท้า